ก ไม่แตก
เออ
อะไรพี่
เดี๋ยวกระจกมันแตกไอ้ที่มึงก็ไปเตะที่อื่นดิ
ไม่แตก ไม่แตก ไม่แตกนี่พี่มันคือลูกบอลโฟมเล่นในบ้านได้
คือเตะไม่แตก
ไม่แตกไงก็ไม่แตกเสียงเบาด้วยเงียบไม่รบกวนคนอื่น
พี่เตะแรงก็ไม่แตก
ไม่แตกลองดู
สุดชีวิตได้ชัวร์ปะ
ได้เอาไม่แตก
หลอกปะ
ไม่หลอก บอลปกติแตกไปแล้ว
จริง
แต่จริงๆเขาก็ไม่เตะกันแรงขนาดนี้หรอกมันไว้ซ้อมไว้เล่นในบ้านธรรมดาไม่แตกไงก็ไม่แตกไม่แตกเอาลองไหมล่ะ
โดนทีวีแตกไหม
ไม่แตกเอาลองเปิดดูเลยเดี๋ยวหาว่าแตกในอ่ะไม่แตกเนี่ย
เออว่ะ
ไม่แตกจริงๆลองไปซื้อมาเล่นกันได้ครับน้องๆหนูๆหรือว่าพี่ๆทุกคนสามารถเตะในบ้านได้สบายข้าวของไม่เสียหายแล้วก็เสียงเงียบไม่รบกวนคนอื่นด้วยดูนี่
เฮ้ย เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะไปกดกันได้ครับมีหลายสีหลายขนาด